อัปเดตใหม่หน้าจอ iPhone 14 Pro นะครับผมอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดอีกต่อไปแล้วนะครับผมเฮ้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนนะครับผมน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาอัปเดตให้ฟังนะครับผม ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟังกันนะครับผมอันนี้เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะครับผมเข้ามาช่วยอาตี๋รีวิวกันนิดนึงเพราะตอนนี้เนี่ยอาตี๋รีวิวนะครับผมได้เข้าชิง TikTok Award ในฝั่งของ TikTok นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปช่วยโหวตกันตามนี้เลยนะครับวิธีโหวตก็ง่ายๆเลยเข้าไปตามลิงก์ที่อยู่ด้านใต้นะครับแล้วก็เข้าไปกดแชร์นะครับเพื่อนๆก็จะได้50นะครับแล้วก็จะได้เข้าไปโหวตในหมวดของ Best Learning and Education นะครับผมกดเข้าไปโหวตแล้วก็จะเจอรูปพี่ตี๋โอนะและเขียนว่าอาตี๋รีวิวอันบนสุดเลยนะกดโหวตได้เลยนะครับผมคนทุกสิทธิ์นะครับสามารถทำได้ทุกวันวันละ50นะครับผมก็ฝากเข้าไปช่วยโหวตกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้งานเปิดตัวของ iPhone 14 เต็มที่แล้วนะครับผมก็มักจะมีข่าวลือข่าวหลุดอะไรมาเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการสรุปตัวของข้อมูล iPhone 14 iPhone 14 Pro เรียบร้อยแล้ว หลายคนก็คิดแล้วก็จับตาดูนะครับผมในฝั่งของ iPhone 14 Pro กันซะส่วนใหญ่นะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันทำให้เราตกใจตกว้าวกันหรือเปล่านะครับผมอย่างแรกก็คือเรื่องของหน้าจอของ iPhone 14 Pro อันนี้เนี่ยจากข่าวลือก่อนหน้านี้เลยนะครับผมว่า iPhone 14 Pro เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้าจอนะครับผมที่เป็นติ่งๆแบบนี้นะติ่งๆแบบนี้ของ iPhone นะครับผมจะกลายเป็นหน้าจอแบบเจาะรูนะครับผมเหลือแค่เล็กๆแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการเจาะรูตรงนั้นนะครับผมเขาก็บอกว่าจะมีนี่เป็นรูยาวๆเป็นไม้แคปซูล1อัน แล้วก็รูเล็กๆนะครับผมคล้ายเป็นตัว i แนวนอนนะมีกล้องแล้วก็เป็นตัวของเซ็นเซอร์ใส่ไว้นะครับผมจะมีช่องว่างตรงกลางอยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางมาร์ค เกอร์แมนนะครับผมได้ออกมาอัปเดตข่าวใหม่นะอัปเดตทัวร์ข้อมูลใหม่นะก่อนที่จะเปิดตัวเลยนะครับผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอเจาะรูตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีช่องว่างตรงนั้นหรอกไม่ได้เป็นตัว i แนวนอนหรอกนะครับผมแต่จะเป็นแบบช่องยาวๆไปเลยเต็มๆไปเลยนะครับผมตัว i ตรงนั้นก็จะโดนถมที่ไปแล้วนะกลายเป็นยาวๆนะหน้าตาคล้ายๆกับรูลำโพงอันเบิ่มเทิม <laughs> นะหน้าตาคล้ายรูลำโพงเบิ่มเทิมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ที่ถมรูตรงนั้นไปนะครับผมเป็นการใส่เสริมในตัวของฟีเจอร์เข้ามาแทนหน่อยๆนะครับผมให้ตัวที่ถมไปนะครับผมกลายเป็นไฟแสดงสถานะ ไฟแสดงสถานะอะไรนะครับผมตรงนี้เนี่ยเรื่องของเกี่ยวกับ privacy นะถ้าเราจำกันได้นะครับในฝั่งของ iOS 15 นะมีการเพิ่มจุดสีเขียวกับจุดสีส้มนะครับที่เราเตือนมาว่านะครับผมว่าเครื่องของเราเนี่ยเปิดกล้องหรือว่าเปิดไมโครโฟนอยู่กับแอปไหนหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเปลี่ยนมาอยู่ในช่องว่างที่ถมเข้ามาตรงนั้นเป็นไฟสีส้มสีเขียวเป็นแบบนั้นเลยฝังอยู่ในแถบในรูตรงนั้นหมดเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้หลายๆคนนะครับที่รอด้วยความเป็นแบบโอ้ยเป็นตัว i แนวนอนมีพื้นที่ตรงนั้นแสดงผลขึ้นมาเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันกลายเป็นเต็มๆไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไง ชอบแบบที่เป็นตัว I นะครับแนวนอนมีตรงกลางขึ้นมา หรือว่าชอบแบบถมเต็มไปเลยนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงแล้วกันนะว่าจะอยากจะได้แบบไหน แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะในวันที่ 7 ข้ามไปวันที่ 8 กันยานี้นะครับผมเพื่อที่จะได้เจอของจริงเปิดตัวกันอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วเสริมนิดนึงนะการที่ได้เป็นแคปซูลแบบนี้นะครับผมเต็มๆแบบนี้เขาบอกว่าจะมีการจัด layout ในการวางปุ่มเปิมของแอปต่างๆเนี่ยขยับขึ้นไปข้างบนนะครับผมได้พื้นที่เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งนะครับทำให้เราใช้สอยพื้นที่ได้เพิ่มไปอีก แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังลืออีกนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เติมเข้ามานะครับผมใน iOS 16 นะ อันนี้เนี่ยจากที่อยู่ด้านในนะครับผมด้านในสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะรอบนี้ถ้าเป็น iPhone 14 Pro นะครับเขาบอกว่าจะเอาออกมาด้านนอกให้เหมือนกับตัวของ iPhone ที่เป็นหน้าจอมีปุ่มโฮมนะครับ อันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะรอแน่นอนนะครับเพราะว่าบางคนไม่ชอบนะมีเลขอยู่ในสัญลักษณ์แล้วมันดูอ้วนๆตันๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแคปซูลแบบนี้แล้วและได้ฟีเจอร์เติมเปอร์เซ็นต์เข้ามานะครับบางคนจะชอบมากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันทีวันที่ 7 นะครับผมข้ามไปวันที่ 8 เดี๋ยวยังไงเนี่ยคืนนั้นทางอาตี๋รีวิวจะรีบอัปเดตคลิปสรุปอะไรต่างๆนะมาให้เพื่อนๆได้รู้กันแบบด่วนๆเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกด subscribe ให้กับ channel รีวิวด้วยนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันแล้วก็แบบด่วนๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ